ก็สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูโช้คนะครับ โช้คที่ผมมีสต็อก ไว้อาจจะไม่ได้มีมากนะครับ <coughs> ก่อนอื่นก็ขอแนะนำก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็ขายโช้คอยู่ในเพจ ของผมที่ก็ชื่อว่า champโช้คอัพนะครับแชมป์เป็นภาษาอังกฤษนะครับโช้คอัพจะเป็นภาษาไทยชื่อว่าเพจชื่อว่า champโช้คอัพนะครับ ก็เข้ามาหาดู ข้อมูลหรือว่าเข้ามาหาโช้คอัพที่จะใส่รถกระบะหรือรถ พวกครอบครัว ก็พอมีอยู่นะครับมันเป็นบางส่วน ซึ่งผมก็ลงไว้เฉพาะรุ่นที่ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นที่ว่าค่อนข้างที่จะขายออกง่ายนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะสต็อกได้ทุกรุ่นนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าต้นทุนผมอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนกับเจ้าอื่นนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับว่า ผมขายในรุ่นไหนบ้าง แล้วก็ มีตัวไหนบ้างสเปคยังไงอะไรยังไงนะครับ ซึ่งหลักๆก็จะบอกงี้ก่อนนะครับว่าหลักๆก็จะมีแต่รถกระบะนะครับ ส่วนใหญ่ ก็เป็นพวก Toyota Isuzu Mitsu Ford Mazda Nissan อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็รถครอบครัวรถครอบครัวก็จะเป็นพวก Mu X Fortune Pajero นะครับ ประมาณนี้ แล้วส่วนหลักๆที่มีก็จะเป็นพวกรถกระบะ ไม่ว่าจะเป็น Isuzu Toyota Mazda Ford Nissan Mitsu ส่วนใหญ่สเปคที่บอกโหลด1โหลด2โหลด3ที่มีสเปคโหลดเยอะๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก Isuzu กับ Toyota นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ ส่วนพวกรุ่นอื่นก็จะพอมีแต่ว่าจะไม่ค่อยได้เยอะไม่ค่อยมีเยอะเหมือนพวก Isuzu Toyota ครับ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ เอาเป็นตัวนี้ดีกว่าตัวหน้า Isuzu D-Max V-Cross นะครับ Standard ตัวนี้จะเป็นตัวสูงครับ V-Cross ตัวสูงหน้า Standard ตัวนี้เป็นของ Miyamoto ครับ แกน 16 มิล ก็จะมีลูกยางแถมมาให้นะครับ แล้วก็แหวนรอง ตัวโช้คก็จะ ละเอียดแบบนี้ ถุงก็จะมีสายรัดให้2เส้นนะครับ ถุงกันกระแทกอย่างดี แล้วก็จะมีการกระแทกตรงรอบวงแหวนนี้ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูที ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีลูกยาง แถมให้ ขนาดแกนก็ 20 มิลนะครับ ดูสเปคข้างล่าง ตัวนี้ไม่มีตัวยึดเหมือนฟอร์จูน ตัวนี้จะเป็นบาร์รับสปริง ความยาวตัวนี้ อยู่ที่ 20 เดี๋ยวผมยืดออก ตอนนี้ไล่น้ำมันก่อนนะครับ ช่วงแรกๆจะมีฟองอากาศจะดึงขึ้นเข้าออกง่ายนิดนึงนะครับ เนี่ยได้แล้ว พอไล่อากาศแล้วก็จะเหนืดเลยทีนี้ แกน 20 หนึบๆแน่นๆเลยครับ ถ้าเราดึงอย่างนี้มันจะเหมือนดูง่ายนะครับ แต่พอเราใส่เข้าไปในรถแล้วมันจะหนืดมากเลยครับ ตัวนี้ขนาดความยาว 20 นิ้ว โอเค สุดแล้วนะครับ วัดจากกึ่งกลางของน็อต ก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นโช้คเดิมตัวสูง V-Cross Isuzu V-Cross นะครับ ความยาวตรงแกนก็20 22 22 ครึ่งนะครับ ถ้าวัดจากพื้นดินเลยก็ประมาณ 22 ครึ่ง 23 เลยดีกว่า ถึง 23 แต่ความยาวจากรูน็อตตัวล่างถึงแกนตัวนี้ก็ อยู่ประมาณ 19 นะครับ เดี๋ยวผมวัดขนาดความโตของแกนให้ดู ขนาดความโตของแกน ก็ ประมาณนี้ครับ ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่า 20 มิลครับ ขนาดความโตของแกน 20 มิล ความโตของตัวนี้ก็ 12 มิล แกนตัวบน 12 มิลครับ เดี๋ยวเราวัดรูข้างในดีกว่า เผื่อใครอยากจะรู้ว่ามันกว้างขนาดไหน ความโตของน็อตรูล่าง 14 มิลครับ 14 มิล ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่า 14 มิลครับ ความโตตัวนี้ ตัวน็อตรูล่าง โอเค เดี๋ยวเราดูตัวอื่นเปรียบเทียบกันดูครับ เอาของ รีคอร์ดวางไว้ก่อน ตัวไหน เดี๋ยวเรามาดูโช้คหลังกันเลยดีกว่า โช้คหลัง ของโช้คหลัง ตัวนี้ก็จะเป็นโช้คหลัง Isuzu E-Max นะครับ จะเป็นตัวเตี้ยนะครับ ตัวนี้จะใส่ได้ตั้งแต่ปี 2004 ถึงตัวล่าตัว 10 2018 2018 2019 ใส่ได้เลยครับ แต่จะเป็นตัวเตี้ยนะ ตัวสูงจะใส่ไม่ได้ ถามว่าใส่ได้ไหม มันจริงๆมันก็พอใส่ได้ครับ แต่ว่าตัวสูงอ่ะมันจะยาว 22 นิ้ว ซึ่งตัวเตี้ยมันยาว 21 นิ้วยาวแค่นิ้วเดียว ใส่มันก็พอใส่ได้ แต่ว่าเวลาที่มันลอยตัวหรือโดดคอสะพานมันจะสุด มันจะยืดตัวได้ไม่สุดนะครับ ไม่แนะนำให้ใส่เท่าไหร่ เพราะว่าเวลาโช้คเดิมที่ใส่ไปกับรถถ้าตัวเดิม 21 นิ้ว เวลาใส่เข้าไปกับตัวรถ มันจะยาวอยู่ประมาณ 20 นิ้วเลยนะครับ เพราะว่ามันตัวกดของตัวถังน้ำหนักรถด้วย ถ้าตัวสูงก็จะกดลงมาอยู่ประมาณ 21 นิ้ว ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะมี ลูกยาง ถุงกันกระแทก สายรัด 2 เส้นเหมือนกัน นี่ครับลูกยาง ลูกยางตัวหลังจะยาวกว่าตัวหน้านะครับ ตัวนี้ของโช้คหลัง ตัวนี้ของโช้คหน้าครับ ขนาดความยาวต่างกัน ตัวนี้จะเป็นของมิยาโมโต้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้เอามาให้ดูได้ทุกเจ้านะครับ เพราะว่ากลัวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ ไอตัวนี้ขนาดตัวนี้ยาว 21 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดู ใส่สำหรับรถตัวเดิมนะครับ ตัวเตี้ยตัวเดิม นี่นะครับ ไม่รู้ว่ากล้องชัดหรือเปล่า ขออนุญาตหยิบมาให้ดูใกล้ๆเลย 21 นิ้วนะครับ ประมาณนี้ครับ วัดจากกึ่งกลางของน็อตนะครับ ตัวบนน็อตตัวบนกับน็อตตัวล่าง ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวสั้นก็ 21 นิ้ว ตัวยาวก็จะยาวขึ้นมาอีกนิ้วก็ 22 นิ้วนะครับ เดี๋ยววัดความโตเหมือนเดิมครับ ความโตตัวนี้ก็ 20 นิ้วเหมือนกันครับ เอ้ย20 มิลครับ ขออภัยครับ 20 มิล กล้องจะโฟกัสช้าหน่อย โอ้ สงสัยต้องซื้อเครื่องใหม่แล้วล่ะ เอาเป็นว่า20 มิลแล้วกันนะครับ เพราะว่ากล้องมันไม่ยอมโฟกัสให้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ คือมันมีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับ ทั้งโหลดทั้งยก มียก 1 ยก 2 ก็จะมีแค่ยก 1 ยก 2 แต่ว่าถ้าโหลดจะมีโหลด 1 โหลด 2 โหลด 3 โหลด 4 มียันโหลด 5 เลยนะครับ แต่ไอตัวมิยาโมโต้เนี่ยจะมีตัวที่สั้นสุดแค่ 18 นิ้ว ตัวนี้ก็จะกดหนืดหน่อย กดว่าหนืดแล้วดึงยิ่งหนืดกันใหญ่นะครับ โอ้ไม่ไหวครับปวดเอว โอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ ใครสนใจติดต่อได้นะครับที่เพจ champโช้คอัพนะครับแชมป์ภาษาอังกฤษโช้คอัพจะเป็นภาษาไทยนะครับในเพจนะครับ หรือติดต่อที่เบอร์โทร 0989259475 นะครับ หรือว่าเพิ่มเบอร์โทรทางไลน์นั่นก็ได้นะครับ เบอร์นั้น 0989259475 นะครับ เดี๋ยวไลน์ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ทักแชทสอบถามได้นะครับ ถ้าให้ข้อมูลผิดถูก หรือว่าติดขัดอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ